สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีพฤษภ ในช่วงครึ่งหลังเมษายนปี หกแปด ซึ่งก็ผ่านพ้นช่วงเทศกาลสงกรานต์มา ชาวราศีพฤษภก็จะเป็นคนที่มีลักษณะเคร่งขรึม พูดน้อย แล้วก็มีความมุ่งมั่นอดทนในการทำงานเป็นอย่างมาก ไพ่ชุดแรก Wheel of Fortune The Lover ไพ่หกดาบ ในช่วงครึ่งหลังเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชาวราศีพฤษภก็นับว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดี คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ยังมาคู่กับ The Lover ซึ่งมันก็หมายถึงว่ากงล้อแห่งความสำเร็จหรือว่าความอุดมสมบูรณ์น่ะได้หมุนมาสู่ตัวคุณแล้วในระยะเวลานี้ ซึ่งมันก็จะส่งผลให้คุณหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จ แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดโชคลาภในช่วงระยะเวลานี้ คุณมีโอกาสจะพบเจอกับคนที่เป็นคู่ครองคนรักที่จะเข้ามาในระยะเวลานี้สำหรับคนโสด และสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วอยากมีบุตร ก็มีโอกาสที่จะมีบุตรเข้ามาเชยชม ในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาต่างๆที่คุณเจอเจออยู่ ก็จะคลี่คลายไปด้วยดี คุณได้ไพ่หกดาบในตำแหน่งที่สาม ซึ่งมันก็เป็นตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย มันก็หมายถึงว่าคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้ปัญหาต่างๆของคุณน่ะมันคลี่คลายไปได้ ชุดที่สอง สามเหรียญ ไพ่เก้าไม้เท้า และ The Hierophant ในช่วงระยะเวลานี้คุณก็ยังนับว่ามีเงินทองที่หมุนเวียนอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งก็สามารถที่จะจุนเจือสนับสนุนความเป็นอยู่ของครอบครัวของคุณได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของการงานเนี่ยในระยะเวลานี้คุณต้องเจอกับศึกหนัก ในเรื่องของการงานจะมีภาระ และก็มีงานที่ยุ่งยากเข้ามาสู่ตัวคุณ ซึ่งคุณก็จะต้องใช้ความสามารถและก็ความเข้มแข็งของคุณในการที่จะเอาชนะปัญหา ของการงานไปให้ได้ และในช่วงระยะเวลานี้ก็ยังนับว่าเป็นโชคดีที่คุณได้รับพลังการสนับสนุนจาก ไพ่สังฆราชาหรือ The Hierophant ในตำแหน่งที่หกเนี่ยให้มีความเข้มแข็งผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้ ชุดที่สาม ไพ่สามดาบ The Emperor และ Knight of Wands ในช่วงนี้คุณก็อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียด ระบบหลอดเลือดหัวใจต่างๆเอาไว้บ้าง คุณอาจจะตรากตรำงานหนักจนลืมดูเรื่องสุขภาพ แต่ในอีกทิศทางหนึ่งเนี่ยบางทีคุณอาจจะ เผชิญปัญหารักสามเศร้าขึ้นมา อาจจะมีคนที่เข้ามาพัวพันกับคุณ แล้วมันก็ก่อให้เกิดปัญหาความเข้าใจผิดในครอบครัวของคุณขึ้นมา อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะเหมือนกับ มองหางานใหม่ๆ หรือได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ คุณได้ไพ่ Knight of Wands ในตำแหน่งที่เก้า เป็นรูปของขุนพลขุนศึกที่ควบม้าไปข้างหน้า ในขณะที่มือก็ถือไม้เท้าเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ยังนับว่ามีดวงชะตาที่ดีที่คุณก็จะได้รับการค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งในที่ทำงานก็ดีหรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในครอบครัวที่ให้การสนับสนุนคุณให้ มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Emperor ในตำแหน่งที่แปดเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าเป็นตัวคุณคุณก็จะมีความแข็งแกร่งมีความสำเร็จแล้วก็เอาชนะปัญหาอุปสรรค แต่ถ้าในอีกทิศทางหนึ่งเนี่ยก็คือคุณจะได้รับการหนุนหลังที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ ตำแหน่งที่สิบ Ace of Pentacle ก็นับเป็นไพ่เงินใบใหญ่ที่ดีใบหนึ่งที่ว่าคุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินทองเติมเข้ามาสู่ตัวคุณ อาจจะเป็นเงินที่เป็นเงินก้อนที่มีปริมาณมากพอสมควร มันก็ทำให้ความเป็นอยู่ของคุณเกิดความสุขความสบายในระยะนี้ สรุปภาพรวมชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งหลังเมษายน หกแปด ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่ผ่านพ้นเทศกาลสงกรานต์กันมา คุณจะอยู่ในช่วงชีวิตที่ นับว่าดีกงล้อแห่งมหาสมบัติหรือกงล้อแห่งความสุขสมบูรณ์ได้หมุนเวียนมาสู่ตัวคุณ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณน่ะมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ตัวคุณค่อนข้างมาก คนที่เป็นโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้พบเนื้อคู่พบคนรักที่ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่มีครอบครัวก็อยากมีบุตรเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรเข้ามาเชยชม นอกจากนี้ในระยะนี้คุณยังได้รับการเกื้อหนุนหนุนนำที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือตลอดจนถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอำนวยอวยพรคุ้มครองดวงชะตาของคุณอยู่ ในเรื่องของการงานเนี่ยคุณอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนพอสมควรในเรื่องของการที่จะเอาชนะปัญหาในเรื่องการงานต่างๆ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คงจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่คุณอาจจะละเลยมองข้ามไป มันก็อาจจะก่อให้เกิดผล เช่นความเครียดความดัน หลอดเลือดหัวใจ ถ้ามีอะไรผิดปกติก็ไปพบแพทย์บ้าง และในส่วนของความรักเนี่ยคุณอาจจะต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน เพราะว่า ถ้าเป็นคนที่ เข้ามาใหม่แล้วคุณมีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว คุณต้องเว้นระยะห่างให้ดี ไม่งั้นอาจจะเกิดการเข้าใจผิด แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของรักสามเศร้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะดีนัก การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ในการที่เราจะไปเชื่อถือหรือยึดถือในสิ่งใดๆ ก็ขอให้ใช้สติตรึกตรองดูให้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งประโยชน์ซึ่งความสุขเข้ามาสู่ตัวเราจริงๆหรือไม่อย่างไร ในการดูไพ่ยิปซีสิ่งใดที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นเป็นเรื่องดีๆ ก็ลองพิจารณานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้เกิดความเจริญความสุข สิ่งใดที่ไพ่ได้ติงได้เตือน ก็ขอให้หยุดไตร่ตรองดูสักนิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจ หรือสิ่งไม่ดีเข้ามาสู่ตัวเราอย่างไร เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงหรือป้องกันแก้ไขเสีย ชีวิตของคนเราก็ ไม่แน่ไม่นอน มีขึ้นมีลงเจอเจอกับทั้งเรื่องร้ายเรื่องดี ซึ่งก็สุดแล้วแต่ว่า วงล้อแห่งกาลเวลาจะนำพาซึ่ง ผลแห่งบุญกุศล หรือผลแห่งเวรกรรมเข้ามาสู่ตัวเราในแต่ละช่วงเวลา ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท ก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เกิดผลบุญเพิ่มพูน เกิดทานบารมีที่จะมาหนุนนำและทุเลาเบาบาง ปัญหาอันเกิดจากเคราะห์กรรมที่ตามเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่อง เสริมสติ เสริมมงคล และเสริมกำลังใจแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึง
เป็นเจ้าภาพไปฉลองให้
การทำนายฝัน ในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามทางช่อง ท่านก็สามารถที่จะย้อนกลับไปค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับพระคาถาเดิมๆ หรือว่าการทำนายฝันตลอดจนถึงการมูในที่ต่างๆ จากทางช่องได้เลยนะครับ สำหรับปีมะเส็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ความก้าวหน้ากันยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ